สวัสดีครับ มาแล้วนะครับ TRADETALK วันนี้สิ้นเดือนแล้วนะครับ วันที่ สามสิบ เดือนเก้านะฮะ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ หมดเดือนแล้ว หมดเดือนกันยายนแล้วนะฮะ วันนี้เสียงแหบๆนิดนึงนะครับ <coughs> ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องถึงชีวิตจริงของการเทรดกันนะฮะ โอเค สักครู่นะครับ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ วันนี้ สิ้นเดือนแล้วนะครับ วันนี้ขอเล่าอะไรนิดนึงนะฮะ ใครเคย ตอนนี้ใครยังใช้บัตร เอ ที เอ็ม อยู่บ้างฮะ ใครใช้บัตร เอ ที เอ็ม อยู่บ้าง ตอนนี้ยังมีคนใช้อยู่บ้าง ผมมีบัตร เอ ที เอ็ม นะฮะ แต่ผมไม่เคยใช้ คือใช้จนหมดนะฮะ ใช้จนหมด แล้วก็ จนหมดอายุอะ จนแบบไม่ได้ใช้อะ แล้วก็ปล่อยให้มันหมดอายุนะฮะ แล้วตอนนี้มีปัญหาคือจะไปทำบัตรใหม่ คือกดตังออกมาไม่ได้นะฮะ คือผ่านแอปก็มีปัญหานะฮะ ผ่านแอปก็มีปัญหาเพราะว่ามันอัปเดตแอปนะฮะ แล้ว ปกติผมใช้ลายนิ้วมือสแกนเนาะ fingerprint นะฮะ แล้วก็ปัญหาคือ มันพอมันให้อัปเดตอ่ะ มันให้เริ่มลงทะเบียนใหม่ แล้วผม มีปัญหานะฮะ ผมก็เลยแบบ อ่ะ แย่แล้ว นะฮะ ก็เลยแบบ ไม่รู้จะทำไงนะฮะ ก็ ก็เลย บัตร เอ ที เอ็ม ก็หมดอายุ เบอร์มือถือ โอ ที พี ก็เปลี่ยน ก็เลยกดไม่ได้นะตอนนี้ใครพอรู้ข้อมูลนะฮะว่าเดี๋ยวนี้ไปทำ book bank ใหม่ หรือทำยังไงฮะ ถึงแบบผมจะได้กดตังค์ เป็นธนาคารสีเขียวนะกสิกร เราต้องแบบไอ้นี่อยู่หรือเปล่านะ ต้องแบบไปแจ้งความ book bank หายหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้ <laughs> คือย้ายเงินไม่ได้นะฮะ อันนี้คือปัญหาเนี่ย ก็คือมาแชร์ให้ฟังนะครับ วันนี้จะเล่าถึงชีวิตนะฮะ Real Life Trading นะฮะ อ่ะ ก็สวัสดีนะครับ บ่นนิดหน่อยนะฮะ ก็วันนี้ก็สวัสดีนะครับ เพจเทรดแบบสันติวิธีบริบทเอฟเฟกนะครับ แล้วก็ อืม forex หยินหยาง แล้วก็ YouTube เทรดแบบสันติวิธีนะฮะ วันนี้จะมาพูดถึงความจริงของการเทรดนะ ชีวิตจริงของการเทรดนะครับ ผมไปเจอเทรดเทรดหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมเห็นรูปนี้ แล้วผมแบบ เออ มันใช่เลยนะฮะ สำหรับคนที่เริ่มเทรดใหม่ๆนะครับ หรือความคิดที่จะเริ่มเทรดนะ มีความคิดที่จะเริ่มเทรดนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เป็นภาพนี้เนาะ ในความคิดนะ ในความคิดของคุณนะฮะ ความคิดในอุดมคติ คุณเห็นแบบเทคนิคเนาะ เทคนิค ส่วนใหญ่คุณก็จะมองเห็นเทคนิค แล้วก็พวก compound อะ compound กราฟอะ เออ compound แบบว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ compound แล้วก็เดี๋ยวจาก หนึ่งพัน ก็จะกลายเป็น หนึ่งล้านอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะมองว่าแบบมัน easy โลกสวยนะฮะ การเทรดคือแบบว่า อ๋อ ถ้าทำตามระบบเป๊ะทุกอย่างตาม risk management ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย การเทรดมันก็ simple ดิ ไปเรียนก็บอกว่าเทรดง่าย ได้เงินง่าย เห็นแต่พอร์ต หรือเห็นแต่เพจต่างๆที่รีวิวนะฮะ แบบ trading ง่ายได้ คุณได้คืนแน่นอน คุณเรียนกับผม คุณได้คืนแน่นอน อะไรประมาณเนี้ย ความคิดของคุณก็จะเป็นแบบ เหมือนที่ผมบอกเมื่อวานนะ มันก็จะเป็นแง่บวก แต่ในชีวิตจริงแล้วครับ มันคือรูปข้างล่างเลย พอเทรดจริงๆอ่ะ มันเจออุปสรรคแบบสุดๆนะฮะ เนี่ย คุณมองนะ คุณมองเห็นว่ามองเห็นเส้นชัยนะ แต่กว่าจะถึงเส้นชัยนะฮะ แล้วผมให้สังเกตนะฮะ มันมีเส้นชัยหลายๆจุด เขาเรียกว่า milestone นะฮะ ให้มองเป็น milestone milestone นะครับ การเทรดคือการเก็บ milestone นะครับ การเทรดไม่ใช่เทรดครั้งเดียวแล้วก็เรียกว่า success นะครับ คำว่า success ในการเทรดคือในการเทรดนะครับ คือคุณสามารถรับสถานการณ์เหล่านี้ได้ คุณรอดพ้นจากสถานการณ์พวกนี้ได้นะฮะ และ วันข้างหน้าอีกนะฮะ วันข้างหน้า continue มันไม่มีเส้นชัยครับ การเทรดผมบอกเลยไม่มีเส้นชัยแน่นอน ไม่มีนะฮะ ไม่มีเส้นชัย คุณต้องเทรดไปตลอด คุณต้องเทรดอย่างต่อเนื่อง เพราะคุณจะได้เรียนรู้อุปสรรค เหมือนคล้ายๆการทำงาน คุณต้องเจออะไรเยอะแยะมากมายนะฮะ รูปนี้บอกได้ชัดเจนเลยนะครับ สำหรับมือใหม่ คุณอาจจะมองเห็นแต่รูปข้างบน แต่ในชีวิตจริงผมกล้าแชร์นะครับว่ามันจะเป็นรูปข้างล่างจริงๆ แต่ ด้วยประสบการณ์มันจะสอนคุณเองครับว่าคุณจะผ่านแต่ละด่านแต่ละอุปสรรคไปได้ไง เหมือนเวลาเล่นเกมเนาะ เมื่อก่อนใครเคยเล่นเกมสมัยไฟมิคอมอ่ะที่มัน save ไม่ได้ เหมือนเกมมาริโออ่ะ ถ้าคุณเล่นเล่นแหละแล้วมันเจออุปสรรคอ่ะ เหมือนร็อกแมนอ่ะสมัยก่อนนะ ถ้าคุณเล่นแล้วมันผ่านอุปสรรคเจออุปสรรคแล้วก็คุณตายอย่างเงี้ย คุณก็ได้เริ่มเรียนรู้ละ อ๋อ วิธีเจอนี้เราจะแก้ปัญหาแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ มีการแก้ปัญหาหลายๆอย่าง หลายๆรูปแบบนะฮะ การเทรดก็เช่นกัน นะ การเทรดก็ เช่นกัน ผมถึง อยาก ให้มองว่าในชีวิตจริงของการเทรด คือคุณมองแบบว่าภาพในมุมบวกได้นะฮะ มองทุกอย่างในมุมบวกได้ แต่ ในชีวิตจริงอ่ะ คุณต้องพยายามผ่านอุปสรรคในแต่ละอุปสรรคให้ได้ คุณจะเจอทั้งอะไรอ่ะ ปัญหาเรื่องโบรกเกอร์ ปัญหาเรื่องโบรกเกอร์เนี่ย คุณก็สามารถหลบได้เนาะ โบรกเกอร์ที่มันแบบ spike ราคาหรืออะไร ถ้าคุณเรียนรู้ละ เจอละ อ๋อ โบรกเกอร์ประเภทเนี้ย มัน spike ราคา มันกิน stop loss คุณแน่นอน คุณก็ขยับได้ คุณ ผมถึงบอกว่าโบรกเกอร์นะฮะ มีการ spike ราคา มีอะไร ผมเคยแชร์ให้ฟังแล้วเนาะ ผมเคยแชร์ให้ฟังแล้ว เรื่องพวกนี้ แชร์ให้ฟังหมดละ เรื่องของโบรกเกอร์ license A book B book บางคนอาจจะเจอเลวร้ายโบรกเกอร์เจ๊ง บางคนอาจจะไปฝากคนอื่นเทรด หรืออะไร ไอ้พวกนี้คือประสบการณ์ คืออุปสรรคแต่ละอย่างที่คุณจะต้องเจอนะฮะ อุปสรรคของแต่ละจุดเนี่ย แต่ละ point แต่ละ pin point เนี่ยที่คุณต้องเจอ แล้วเวลาคุณชนะอุปสรรคมันได้ครับ มันคือ milestone ของคุณที่จะเก็บ แล้วทีเนี้ยไอ้พวกเนี้ย มันก็จะกลายเป็นประสบการณ์ของคุณนะครับ ประสบการณ์ในการเทรดของคุณ ผมถึง อยากให้นะฮะ อยากให้ ลองทดลองลงสนามจริงนะครับ ลงสนามจริงไปเลย การเรียนของคุณ การเรียนเทคนิคต่างๆของคุณ ไม่ว่าอะไรก็ตามเก็บไว้ได้ครับ สามารถเอามาใช้ได้ทุกอย่างนะครับ ผมบอกว่าไม่ใช้ได้ ถึงแม้ปัจจุบันนะ ถึงแม้ปัจจุบันคุณไปเรียนที่ไหนมานะ คุณไปเรียนที่ไหนมา แล้วคุณบอกว่ามันเทรดไม่ได้ มันอะไรไม่ได้ ผมอยากให้คุณหยุดก่อนก็ได้ แล้วลองใช้ ลอง ลองศึกษาเรื่องจิตวิทยาในการเทรด มุมมองในการเทรด แนวคิด การจำกัดความเสี่ยง หรือเทรดเข้าไปอย่างต่อเนื่อง ด้วยเทคนิคเดิม คุณเรียนมาสิบเทคนิค คุณเลือกมาสักเทคนิคหนึ่ง pick up มาฮะ เทคนิคหนึ่ง แล้วคุณเทรด คุณมองกราฟทุกวัน คุณใช้เทคนิคเดิมทุกวัน แล้วคุณจะเห็น คุณจะมองเห็นความผิดพลาด คุณจะมองเห็นจุดที่ต้องแก้ไข แล้วคุณเชี่ยวชาญเทคนิคนั้นแล้วนะฮะ คุณค่อยขยับไปเทคนิคอื่นได้ แล้วสุดท้ายมันจะมาผสมผสานกันนะ อันนี้ผมบอกเลยว่ามันต้องใช้วิธีการอย่างนี้ มันไม่มีทางนะครับ แบบ มันโอเคแหละ เทคนิคบางเทคนิค เริ่มแรกมันได้ แต่หลังๆทำไมไม่ได้ มันเป็นชีวิตจริงครับ มันเป็นเรื่องจริงของการเทรด มันจะเป็นอย่างนี้แหละ แต่เพียงแต่ว่าคุณต้องรักษามาตรฐาน คุณต้องรักษาความต่อเนื่องในการเทรดของคุณ นะฮะ ผมถึงบอกว่า ถึงแม้คุณได้กำไรแม้แต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะ ถือว่าคุณ success นะนะ ปีหนึ่งอ่ะ แล้วคุณได้กำไร หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถือว่าคุณ success แล้วคุณเนี่ยจะสามารถขยับขยายได้เอง ผมเชื่อว่ามันขยับขยายได้เอง และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะ คนที่หยุดในการเทรดคือคุณไม่ต้องเสียดายเงินในสิ่งที่คุณไปลงคอร์สกับใครที่ผ่านมา ไม่ต้องแบบเบลมอาจารย์สอนหรืออะไร ในการสอนของแต่ละคนนะครับ มันจะมีจุดเล็กจุดน้อยที่คุณเอามาเก็บได้ ถามว่าถ้าในบทเรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณเก็บมาได้ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันสามารถส่งผลดีกับคุณ หรือทำให้คุณเข้าใจในการเทรดมากขึ้น แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ในการเรียนการสอนเนี่ยผมถือว่า success แล้วนะ success ใน ในบทเรียนนั้น ในการเรียนครั้งนั้น ในการจ่ายเงินครั้งนั้น เพราะว่าถ้าคุณได้กำไรมา แล้วพอร์ตคุณใหญ่พอ จำนวนเงินทุนคุณใหญ่พอนะฮะ แค่เปอร์เซ็นต์เดียวต่อเดือนหรือต่อวัน มันมีความหมายมหาศาล ถ้าคุณคุณได้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับจุดนี้เนาะว่าชีวิตจริงในการเทรดมันเป็นยังไง คุณจะไปเรียนเทคนิคที่ไหนมา ผมไม่ว่าไม่อะไรเลย แต่เพียงว่าทำไมเพจผมถึงไม่สอนเทคนิคไม่อะไร เพราะว่าคุณไปหาเรียนที่ไหนก็ได้ เทคนิคทุกเทคนิคดีหมด คุณตัดสินใจเอง แต่ว่าผมจะเน้นเรื่องจิตวิทยาอย่างเดียว จิตวิทยาในการเทรดอย่างเดียว เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่คอยช่วยเหลือ แค่นั้นเองนะครับ เพราะว่าผมถึงบอกนักบอกหนาว่าคนที่เริ่มต้นในการเทรดไม่เหมาะจะมาอยู่ในเพจนี้ ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ที่จะมาอยู่เพจนี้ ต้องเจ็บต้องเจอมากับตัว แล้วคุณจะเข้าใจเองนะครับว่าเพจนี้ผมต้องการสื่ออะไรทำไมผมถึง พูดคุยผมถึง talk พยายาม talk แต่เรื่องแบบนี้เรื่องพวกนี้เรื่องของจิตวิทยาเรื่องของความเป็นจริงในการเทรดเรื่องของอะไรพวกนี้ นะฮะถ้าคุณได้เทรดมาอย่างต่อเนื่องเทรดมาก่อนคุณจะเข้าใจนะครับเพราะว่า อยากให้มันเป็น วิชาที่ติดตัวคุณไปจริงๆและสามารถใช้ไปได้จริงๆนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Broker Exori นะครับสามารถเปิดพอร์ตได้ตามลิงก์ด้านล่างนะครับใครสนใจ Broker Exori นะครับ ขั้นต่ำห้าสิบเหรียญนะครับแต่ที่แนะนำผมแนะนำลูกศิษย์ทุกคนก็คือหนึ่งร้อยเหรียญเป็น Broker A-Book นะครับ เพิ่งทำการตลาดใหม่ที่เมืองไทยมีเว็บไซต์ภาษาไทย support ภาษาไทยเรียบร้อยนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับของ Exori นะครับนี่ม่วงๆแบบนี้นะฮะ ม่วงๆอย่างนี้นะครับ Exori กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับใครต้องการเปิดพอร์ตใหม่ลองเปลี่ยนพอร์ตเนาะ อยากลองแบบ turn ในระดับที่สูงขึ้นนะครับ ไม่ได้อยากเป็นมือสมัครเล่นแล้วหรืออะไรก็ตามนะครับ ลองดูได้ Exori นะครับสมัครได้ แล้วก็เดี๋ยว ทางโบรกเกอร์เดี๋ยวคุยมาละเดี๋ยวจะมีตัว tool ที่ฟรีสำหรับตัว Exori นะ เดี๋ยว จะมีตัว Auto Chart List มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ฟังกันนะครับ โอเคประมาณนี้เนาะวันนี้ สำหรับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ลองเทรด ดูอย่างต่อเนื่องแล้วคุณจะรู้ถึงความจริงในการเทรดนะครับขอบคุณเพจแบบสันติวิธีโบรบอทเอฟเฟกต์ forex เย็นหยาง แล้วก็ YouTube เทรดแบบสันติวิธีรวมถึง Exori ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ